สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยนะคะ กราบขอบพระคุณคุณพ่อปัญญานะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับเค้กวันเกิดย้อนหลังนะคะ เอ้ย สามก้อนจุกๆค่ะ ให้กับน้องจ่อยแล้วก็แม่จันทิพย์นะคะ
เอาเอายัง เอายัง
พ่อเบิร์ดบอกเดี๋ยว happy birthday ก่อน
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
ชอบความลูกชายเต้นเข้าจังหวะมากเลย
Happy birthday to you
พ่อร้องลูกเต้น
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
พ่อครับผมกลัวครับ <laughs> ผมกลัวครับผม
Happy birthday Happy birthday เฮ้ย
พ่ออย่าไปนี่จากผมนะครับ
Happy birthday to you บนสูงบน
เอามาเป่าเร็วมาเป่าเร็ว
บนสูง สูงมา
มาเป่าเร็ว
มามามาไปใกล้ๆมาเลย
เอาเป่าเร็วเป่าเป่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเป่าเป่าหอมด้วยขนมเค้กเอาเป่าเร็ว
สูงมาเอ็นมา ฟุ้ง
เอ
เออ
อเก่งจังเลยอุ้ยนี่นี่ขนมขนม
ผมครับเลย
เอาขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับพ่อปัญญาก่อนเอ
เอ้อ
ยคุณพ่อปัญญาให้ขนมเค้ก เออเดี๋ยวให้พ่อเอาป้อนนี่มีอะไรพ่อป้อนลูกชายได้ไหมนะลูกชายกินอะไรได้บ้าง
เก่ง
ขอบคุณนะคะ คุณพ่อปัญญา เดี๋ยว ช่วงดึกๆก็จะเป็นคิวของแม่จัน อุ้ยมีด <laughs> กี่มีด <laughs> มีดเป็นตะยานเดีย <laughs> มันมีโปสการ์ดอยู่ตัวโปสการ์ดแข็งๆอยู่บ่หันนะ สวัสดีค่ะแม่แน่สวัสดีค่ะ Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอบคุณค่ะ เรามาอ่าให้ลูกชายเป่าเค้กย้อนหลังค่ะ วันที่ห้ามกราเราจัดอ่าปาร์ตี้เล็กๆไปแล้วนะคะ เราจะมาเป่าเค้กคุณพ่อส่งเค้กมาให้ ให้น้องจ่อยให้แม่จันนะคะ อีพ่อเดี๋ยวอีพ่ออีพ่ออ่า ปาดเค้กก่อน แล้วนี่เป็นช็อกโกแลตต้องเอาต้องเอาช็อกโกแลตออก
โอ้แข็ง
ป้ายเป็นช็อกโกแลตฮะ โอ้จุ่มอุ้ยช็อกโกแลตด้วย ว้าวอร่อยเปล่า
เสร็จเผ็ดหวานนะมูน
อุ้ย อุ้ยตายแล้วมีคนมีคนเล่นเค้กแล้วหนึ่งเอ้ยมีคนเล่นเค้กแล้วอ่ะ
เสร็จเผ็ดหวาน
พ่อครับพ่อครับขออีกหน่อยครับอร่อยดีครับ <laughs> พ่อเบิร์ดบอกโอเคจัดไปพ่อยกให้ทั้งแผง แม่ชิมด้วยวะ ขอชิมด้วยหน่อย ชิมได้ไหมนี่ ใครจะเล่นเค้กอยากรู้เหมือนกัน พ่อหรือลูกจะเล่นเค้ก พ่อผมผมเป็นคนเป่าพ่อจะไม่ให้ผมกินเหรอ <laughs> ว้าว
โอ้บักนี่เสพติดของหวาน
<laughs> พ่อพ่อเร็วๆไม่ทันใจ
เนี่ย
<laughs> โอ้เค้กหนูพ่อเค้กหนูเร็วๆเร็วๆเค้กหนู
พออาบอาบ
เค้กหนู
จอย
เค้กหนูพ่อ
วายหมดเลย
เบิดเลย
อุ้ยเสพติดของหวาน
อุ้ยอร่อยอุ้ยอร่อยอุ้ยอร่อยอุ้ย
หมดแล้ว
อร่อยไหมลูกเอาขอบคุณครับยังขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับเอ้ยดูนะดูนะเอ้ยอ่อนน้อมถ่อมตนน่ารัก อุ้ยอร่อยมากเลยครับ เค้กอื้อหือเหมาคนเดียวก้อนหนึ่งก้อนเบอร์เบร่าเลย
โอ้เสพติดของหวาน เสพติดของหวาน
เออ อีแม่นางว่าจะชิมแม่นางไม่ได้ชิมนะคะ ลูกชายกินเบิร์ดก่อน <laughs> ลูกชายกินเบิร์ดก่อนพอได้หอดซิมซ้ำ
โอ้ยมึง
สวัสดีค่ะแม่มณีละสวัสดีค่ะ
ก่อน
Happy birthday ค่ะคุณพี่เมย์กับบ่ได้กินน้ำค่ะ พี่เมย์หอดบ่ได้กินน้ำน้องกินเบิร์ดนี่จากนะคะ โอ้ยตายแล้วอาจอยกินเบิร์ดนี่จาก บ่ได้กินฮอดเค้กพี่เมย์ น้องบ่ได้อะไร พอเบิดปั่นบ่ทัน <laughs> เบิดก่อน <laughs> พอเบิดปั่นบ่ทันเบิดก่อน ขออนุญาตแจ้งประชาสัมพันธ์นะคะ อีกเรื่องหนึ่งเนาะสำหรับนะคะพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ในวันเด็กที่จะถึงนี้นะคะ วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด นี้ เราจะทำอ่า เป็นเหมือน โรงทานนะคะทำบุญเนาะแจกขนมเด็กๆนะคะ จะแจกขนมเด็กๆตรงนี้แหละตรงหอคอยนี้นะคะ ใครนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ อยากจะมาร่วมแจกขนมวันเด็กกับเด็กชายบุญรัก เด็กชายบุญหลายนะคะ ญาอ่า ท่านที่อยากจะส่งขนมหรือว่าท่านอยากจะส่งเป็นคะแนนนะคะ มาร่วมอ่า ซื้อขนมแจกให้กับเด็กๆนะคะ ในวันเด็ก แห่งชาติวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะคะ ก็อ่า แจ้งได้นะคะที่เพจ Facebook พายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ไอ ดี ไลน์ นะคะ B A K J O I ห้าห้าห้า นะคะ สะดวกช่องทางไหนเนาะแจ้งกันเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับใครที่อยากจะมาร่วมแจกขนมนะคะ เด็กกับเด็กชายบุญหลาย เด็กชายบุญรักเนาะ หรือว่าแม่ๆนะคะ หรือว่าแม่ๆหรือพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดอยากจะมาร่วมนะคะ มอบมอบอ่าขนมมอบของขวัญนะคะ ให้เด็กชายบุญบุญหลายกับเด็กชายบุญรักเนาะเด็กน้อยนะคะ ทั้งสองเนาะ ก็แจ้งได้นะคะ นะ อร่อยถูกใจวันนี้ โอ้โห แม่นางยังไม่ได้ชิมเลย กะว่าจะชิมมือนึงถือกล่องเค้ก เออ มือนึงถือกล่องเค้ก มือนึงถือกล้อง จบกันค่ะ จอยกินหมด <laughs> จอยกินหมดบ่เหลือ เออ ไม่เหลือให้แม่นางเลย อืม ถือว่า อ่า โอเคนะคะ ลูกชายแม่นางเป่าเค้กให้นะคะ สำหรับวันนี้ภารกิจสำเร็จค่ะ อย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือคุณพ่อปัญญานะคะ ที่ท่านร่วม นี่พ่ออะ เอาไหม เอา เอากล่องไป ไป ไปเป็นเชื้อไฟไหม เอากล่องไปเป็นเชื้อไฟไหม
อะไรนะ
ที่ท่านซื้อเค้กให้กับเด็กๆนะคะ กับขอบพระคุณท่านมากๆเลย โอ้ย เอ็นดู เอ็นดู เอ็นดูในความแบบเป่าแล้วก็มีการแบบทีแรก ทีแรกเหมือนจะไม่กิน เออ ทีแรกเหมือนจะไม่กิน ชิ้นแรกอ่ะ เป็นป้าย เป็นป้าย Happy Birthday น้องจ่อย อืม ชิ้นแรกเป็นป้าย Happy Birthday น้องจ่อยเนาะ ไอเราก็ เออ จะกินไม่ให้ไหมเนาะ สรุปเข้าปาก ถูกใจ กวักมือขอพ่อรัวๆค่ะ เออ สามคำเกลี้ยงค่ะ ก้อนเบลอเบล่าหมดจ้า เออ พ่อจุดไฟให้ลูก จะได้ไม่หนาว ฉันละอยากหัว พ่อ ทีแรกแม่นางก็ แม่นางกับพ่อเบิร์ตก็แบบคิดไว้คร่าวๆนะคะ จ่อยไม่น่าจะเป่าให้ เออ จ่อยไม่น่าจะเป่าให้ จ่อยคงไม่กินเค้กหรอก เออ เพราะว่าเขาไม่เคยเนาะ เขาไม่เคยแบบว่ากินชิ้นใหญ่ๆอะ เคยกินแต่ชิ้นแบบว่าทำเป็น เป็นชิ้นเล็กๆอ่ะ เป็นเสี้ยว เป็นเสี้ยวนะคะ มา แล้วก็แบบ เออ ไม่ได้แบบฮารุฮาราแบบนี้นะ <laughs> เออ กลัวลูกชายไม่เป่า สรุปเป่าค่ะ <laughs> เอ้ย สามคำหมดนะคะ ไม่ได้แบ่งให้พี่เมย์เพราะตอนพี่เมย์กับไม่ได้กินนำ มืดหน่อยนะแม่ เพราะว่า อันนี้แล้ว ขาผม สรุปหมดค่ะ สามคำ พี่เมย์ก็ไม่ได้กิน แบ่งไม่ทัน ลูกชาย เรียกเอาอีก เอาอีก โอ้ยหนอ รอบแรกคุณพ่อมาหาคุณพ่อก็เอาขนมเค้กมาฝาก กินเอากินเอา แต่เป็นเค้กที่แบบมันไม่มีหน้านะคะ ไม่มีวิปครีมอ่ะ เขาก็กินปกตินะคะ แล้วทีเนี้ย อ่า รอบหลังมาคุณพ่อก็ส่งน้ำตาลมาสิบกิโล ส่งอ่า ขนมตุ้มตามมาให้อีกสิบห่อใหญ่ คุณพ่อปัญญาส่งมาให้เยอะมากนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ แล้วรอบนี้ก็คือ อ่า ช่วงวันที่ห้ามกราก็มีพวงมาลัยนะคะ มาให้ลูกชาย แล้วก็ อ่า วันนี้นะคะ มีส่งเค้กนะคะ มาให้ โอ้ยกราบขอบพระคุณนะคะ เป็นปีแรกของน้องจ่อยนะคะ ที่แบบว่า เป่าเค้ก <laughs> ปีที่แล้ว ปีที่แล้วน้องแพรซื้อมาให้ไม่ได้เป่า เออ ปีที่แล้ว เออเป่าไม่เป็น ปีนี้ ปีนี้เป่าเป็นค่ะ ผมเป่าเองสุดยอดเลย วันเด็กนะคะ วันเด็กอย่าลืมเด้อแม่แม่เด้อ ใครที่อยากจะแจกขนมกับบ้านจ่อยนะคะ ส่งขนมมาได้นะคะ หรือไม่ก็ อ่า อยากจะมอบเป็นคะแนนและให้แม่นางไปซื้อมาให้นะคะ ก็เรียนเชิญได้นะคะ เราจะแจกกันตรงนี้เด้อแม่แม่เด้อ เราจะแจกขนมกันตรงนี้สำหรับใครที่แบบว่า อ่า ออกจากลานแสดง แล้วก็เผื่อแบบลานแสดงเด็กน้อยเยอะคนเยอะนะคะ เดินมาถ่ายรูปเดินมาเที่ยว แล้วก็พาลูกๆหลานๆมาตรงเนี้ย เราก็จะได้เอาขนมแจกให้เขานะคะสำหรับใครที่แบบมาแล้วก็มาดูบุญรักน้อยเนาะ มาดูเด็กชายบุญรักนะคะ มาดูเด็กชายบุญรักเราก็ได้แจกขนมให้เขาไปด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ก็จะมีเพจ Facebook พายบุญหลายจ่อยนะคะ แม่จันทิพย์ Family แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะคะ B A K J O I ห้าห้าห้า นะคะ เป็นตัวพิมพ์เล็กเนาะ อ่า search หากันได้นะคะ ถ้าใครอยากร่วมมอบขนมนะคะ ให้กับ เด็กๆเนาะ ในวันเด็กแห่งชาตินะคะสำหรับปีนี้ ปีนี้ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตแจกขนม <laughs> ขออนุญาตแจกขนมเนาะ เพราะว่าเป็นน้องบุญรักษ์ได้ออกมาด้วยนะคะ ได้แบบว่ามาหา อ่า เด็กๆนะคะ เดี๋ยวแม่นางจะลองลองทำผ้าโพกหัวให้บุญรักษ์ดู เพราะว่าน้องบุญรักษ์จะไปโชว์ตัวด้วยนะคะ ที่ข้างหน้าเนาะ จะไปโชว์ตัวข้างหน้าด้วยนะ อยากได้แบบ อ่า ชุดหล่อๆเหมือนกัน อยากได้ชุดหล่อๆเหมือนบ่อ เหมือนบ้านบ่อนะ เห็นก็ใส่อะไรนะ ซูเปอร์แมนนะ เออ อย่างหล่ออย่างเท่เลยอยากให้บุญรักษ์ใส่เป็นเหมือนกัน เผื่อจะหล่อเขามั่งนะ เพราะว่าพี่จ่อยตอนพี่จ่อยนี่ เตะอุตลุดนะคะ ตอนนั้นแม่ เอฟ ซี ทำชุดมาให้ โอ้ยอยากหัวไอชุดเขียวในตำนาน เออ โอเคค่ะทุกคนค่ะ ฝากด้วยละกันนะคะสำหรับท่านใดนะคะ อยากมาร่วมบุญกับบ้านเราเนาะแล้วก็กราบขอบพระคุณคุณพ่อปัญญาอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกรอบนะคะ ไม่แน่ใจว่า ทุ่มหรือสองทุ่มจะเป่าเค้กกับแม่จัน เออแม่จันนี่ก็ไม่ได้เป่า ไม่ได้เป่ากันนานละเออแต่มาลองเป่าเค้กกันดู ว่าแม่จันเขาจะเป่าหรือตัวเล็กจะจะหยุมหัวกันยังไม่รู้เลย <laughs> ฝากด้วยแล้วกันนะคะ ฝากอ่ะ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ฝากอ่ะ กดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะคะ จะได้ไม่พลาดชมไลฟ์นะคะ เวลาแม่นางไลฟ์แบบเผื่อมันขึ้นแจ้งเตือนนะแม่แม่เนาะอย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้เด็กๆนะคะ บ้านพายบุญหลายจ่อยด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ครับปุ๊บ จับปุ๊บจับปุ๊บ